สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ยี่สิบ ปีแห่งความทรงจำ ซีศิวัฒน์เผยความในใจทั้งหมด เรามาที่นี่ก็เพื่อแตงโม เป็นละครที่อยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนครับ สำหรับเรื่องเบญจาคีตาความรัก แม้ว่าตอนนี้จะผ่านเวลามานานเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ความทรงจำก็ไม่จางหายไปไหน และเมื่อทีมนักแสดงมารวมตัวกันอีกครั้ง งานนี้มีทั้งเรื่องฮาและเสียน้ำตาโดยในอินสตาแกรมของซีศิวัฒน์ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าเกินคำว่ารักมากกว่าคำว่าคิดถึง ยี่สิบ ปีเบญจาคีตาความรักที่นี่คือจุดเริ่มต้นของพวกเราทุกคน เราผ่านทุกช่วงเวลามาด้วยกัน เรียนรู้และเติบโตด้วยกัน ความรักจึงฝังลึก ดีใจมากจริงๆที่เรากลับมารวมตัวอีกครั้ง ได้พูดคุยเรื่องเก่าๆฮาๆทั้งหมดนี้เพื่อโมที่พวกเรารักและคิดถึงที่สุด เพื่อความทรงจำดีๆของพวกเรานะโม ติดตามความรักของพวกเราใน Sing With Me ร้องกับซีทาง AmyC Channel เร็วๆนี้ครับ และทั้งสนุกทั้งขำทั้งฮาอำเรื่องเก่าๆที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน อาจจะมีน้ำตาบ้างเพราะความคิดถึง ยี่สิบ ปีของพวกเราจริงๆไม่อยากกลับเลย อยากคุยต่อแบบยาวๆมากๆ คุยเรื่องเก่าๆแล้วรู้สึกแก่มากฮ่าฮ่าฮ่าใครรู้ตัวว่าอยู่ในยุคพวกเราติดตามพวกเราด้วยนะครับ เร็วๆนี้ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ